สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮามาบ้านบอสนะคะ บอสเพิ่นเลี้ยงบุฟเฟ่อาหารทะเลนะคะ ในวันพ่อนะคะ แล้วก็มื้อนี้มีหลายคนเลยบ่ว่าสิเป็นอาจารย์นักดนตรีพี่การชัย พี่ต้น บอส แล้วก็ซ้อนุชนะคะ มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันนะมาเพิ่นได้หยังกินแน่โอ้ยโอ้ยตกน้ำตกน้ำ นั่นแน่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปาด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเด้อ
มื้อนี้บอสกับซอเพิ่นเลี้ยงอาหารทะเลนะคะ บุฟเฟ่
เฝ้าไทยช่องไงเด้อ
อาหารทะเลว่าซั่น
สวัสดีครับ
มีหอยแครง มียำ มีผัด มี แล้วก็มีกุ้งเด้อพี่น้องเด้อหน้าจอค่ะ
ข้างหลังเนี่ย
แซ่บบ่ไอ้ต้น
ฮะ
แซ่บครับผมแซ่บครับ
ลืมถ้วยกาแฟ
แซ่บ
น้องสุ
หรือเปล่าเมื่อเช้าถ้วยกาแฟ
แม่นบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับเอา
ใช่ของป๋าไม่บาง สวัสดีครับ ก็ดีเลยเด้
สวัสดีพี่การชัย
หนาวหนาว
หนาวมื้อนี้หนาว
หนาวแห้งหนาวแห้ง
หนาวแฮะ ที่แรกว่าซิบมาหรือได้สอน
หนูนอนแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวกินกับเขาเนี่ยเอาไปเลย
นอนเลย ต้องมาแล้ววะ
นั่งสูนั่งเลยค่ะ
ค่ะ
ดูแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องจีนนะคะ
ป่านั่ง
นอนแล้ว วันนี้บอเลยโทรมาแม่มาแม่ว่าซั่น เพิ่นยังหมดเล่ารับได้เครื่องนูนปลุกแล้ว กินข้าวได้อพี่น้องเด้อ
บอสมาแม่
บอสครับสวัสดีครับบอสครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
มาแล้ว
บอสค่ะ
ตอนแรกเงียบ
มาแล้วรอบหนึ่งที่แรก เอ้าอั่นคือบ่เห็นไผสักคนว่าซั่นหนูก็เลยกลับไปกำลังสินอนพอดี
ๆเสียดายเลยท่านคนบ่เบิ่งหลาย
กุ้ง
ค่ะอาหาร
หอยไปฝั่งฟ้าไหม
มีแล้วเดี๋ยวกุ้ง
ก็เย็นเลย
กุ้ง
กุ้งก่อน
เดี๋ยวรอทางนั้นเอามาเติม
ในกลางทุ่งนาเนาะแห้งเย็นแล้ว ลอง
มีอร่อย กุ้งเบิดแล้วบ่กุ้ง เดี๋ยวอยากมาเรื่อยๆอ๋อเป็นชุดเป็นชุด เอาแบงค์ร้อยแล้ว
หนึ่งแล้ว3 2 1 เบ่งยังมาบ่มเอาบ่
ครับครับ
พี่น้อง
ครับครับผมเนี่ย
ครับ
พี่โมดจะมีจานบ่
มีจานอยู่
กุ้งค่ะ
ครับใหญ่มากกำลังสิเลี้ยงวันพ่อไหม กำลังสิเลี้ยงวันพ่อ
ผมมีแนวอ่ะ
คืนมันบ่ดีบ่ เมืองแย่งกันครับเมืองแย่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
มาเด้อค่ะกินข้าวนะคะ
นี่คือเก่า
เหมือนเมื่อเช้าไหมกินข้าวไหม
ครับ
ไปข้าวเดี๋ยว
ขึ้นเลยแกไปน้ำขึ้นเลย
ยายเนี่ยอร่อยมาก
ครับพี่น้องครับทุกคนครับ
อืม
มาพี่น้องมากิน อาหารทะเลด้วยกัน
ได้ยินปะ อืม
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะกินน้ำกันเด้อ
กินโตลมหนาว <laughs> อากาศเย็น
ไม่ ก็ กินสามหนึ่งไหม
ๆแม่ครัวเพิ่นอยู่ด้านหลัง จ้า
ครับ
เดี๋ยวตังมือ
ไม่
โอเคเลยให้น้องกินก่อนได้บ่นี่จังโทรหากันเนาะ ครับ
กินข้าวง่ายบ่ได้ได้บัดนี้
ครับ โอเคครับเย่ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ดู
มาพี่น้องครับ
กล้องหันหน้ามาทางนี้ กินคำใหญ่ไม่ได้เลยเด้ทีนี้นะ
ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้น
ใส่คือนี่
กินข้าวเด้อค่ะเด้อสอกับบอดเลี้ยง วันพ่อมื้อนี้
กลับมาเดี๋ยวจะหน่อยเพราะว่าไปไหว้ครู
ถ่ายคลิปพี่น้องเนาะ
ไหว้พ่อ
นะครับ บ่ชัดกับเบิ่งที่เก่า เอา ตั้งแต่10 นาทีสัก แซ่บบ่ครับ
มาเบิ่ง
แซ่บบ่แซ่บบ่พี่น้อง
พี่น้อง อืม
หลังจากเขาสู้สภาวะกินแล้วเนาะเขาสิลงงาน
คือบ่เอาขากล่องมาลืม นี่ นี่
แกหยา
เบิ่งทางนี้พี่น้อง
แกหยากบ่ โอ้ให้สดดีดี ใช่ไหม
เป็นน้ำสัญญาณพี่ต้น เป็นน้ำสัญญาณ
คือนี่
สัญญาณหน่อยอยู่นี่สัญญาณหน่อย
แต่ของมันเป็นบ่ชัดไหม คือเฮาขอไปเบิ่งไลฟ์สดแล้วมันหมุนไหม
บอก
เออมันไม่ได้เป็นน้ำกล้องเซตกล้องจนว่า
เวลาเซ็ตหน้ากล้องว่าซั่น
เป็นน้ำสัญญาณ บ่ชัดบ่ชัดบ่ชัด
ว่าจะได้เบิ่งบ่ชัดบ่เป็นหยังหรอกว่าจะได้เบิ่ง
เอาหมึกไหม
ชมรมคนนอนยังไงดีนะครับขอบคุณครับ
กินได้อยู่
ก็ได้เบิ่งนอนบ่หลับปวดหัวท้อง
เอาหมึก
ครับยอดที่ดีนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
หอยแครงก็กินได้
ชมรมคนนอนนาอินดี้นะครับภาพชัดเจนดี ครับผม
ไปเรียกที่หลังให้แม่ไป
เอา
โอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไงพี่น้องทางบ้านพี่น้องหนาวบ่น้อมื้อนี้ก็เป็นช่วงหนาวหนาวหนาวกว่าเมื่อวานอีกนะครับ
หนาว
เบิ่งน้องซุบ่ได้ใส่หมวกคลุมหัว
โซ
น้องสุหนาวไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ป้าเบิ่งส่งเป็นตาหนาว
กะหนาวแน่อยู่จ้าย่านเป็นหวัด
หนาวอยู่พี่น้องมื้อนี้หนาวหนาวอยู่
หนาวหมด
เก้าองศาเลย
ช่วงนี้มันหนาวแล้วแม่จ้า
เป็นหมอลำนี่ออกงานเวลานี่ฉี่ข้านคือฉี่ข้านล่างหน้า
ทานวันอาบน้ำเลย
เออ
ที่ผ่านมาอาบน้ำไปแล้ว นอนนั่นผุดไปหอดบานงานนี่จังเช็ดหนา
ชัดแล้วจ้า
โอ้ตุ้มอย่างเดียว
ภาพชัดแล้วจ้า โอเคครับ
แต่ว่ารับ
พ่อเบิ้ง
เป็นตาหน่าย
นะครับโอ้ขอบคุณครับป้าอยู่ทางนั้นเกาหลีมันติดลบ4 องศาครับ
รถบ่ได้รถบ่
ครับโอ้สดสดเกาหลีติดลบ4 องศาโอ้โห
วันที่หา มื่อนี้เดือนนี้บอก10ประมาณ16 17หรือมั้ง
พอขี่รถมาวัน
ขอบคุณ FC จากระยองสะพานสีด้วยนะครับผม
มาแล้วจ้าคู่มาแล้วจ้าโอ้เด็กเสิร์ฟงาม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องกวน
ครับ
มาอีกแล้วกุ้งโตบักไงเลยพี่น้อง
จีปอเด็กเสิร์ฟสาวสวย
ยูทูบเบอร์ให้เบิ่งยูทูบเบอร์
โอ้อันนี้บอกยูทูบเบอร์เดียวทั้งกินทั้งงานไทยพี่น้องนี่
ถ้าหยังมือเต็มหน้าจออยู่นั่นแม่ใหญ่
ไทยถือมือ
หืม
เห็นมั้ย
ว่าแล้วแต่ทายหน่อยไหม
มือมาบางหนากล้องนะ
ได้บ่ได้บ่
ได้แล้วออกแล้ว เมื่อกี้มือมันบัง
ก็บ่ใส่กล้องหลังนะ
ไว้ไปแล้ว
ขึ้นน้ำมา
ไว้ไปแล้วไว้ไปแล้วเอาอ่ะ
แป๊บนึง
ว่าเป็นกล้องหลังเหรอพี่น้อง
เป็นบอกโอ้เจอมาแล้วเมื่อ
มาเด้อพี่น้องครับมาเด้อชัดมากเป็นแดนลบ23องศา
นี่
นี่ลบเท่าไหร่ก็23องศาที่ลบ
ขึ้นมามาพอจากโต
ฟินแลนด์
สมัยข่อยไปอยู่สิบเบลเยียมนี่มัน10ติดลบ16องศา
อยู่จังไดคือติดลบข้างใน
เอามันมีอะไรอยู่วะเรื่องของ
พัดลมฮ้อนบ่
ฮีเตอร์ฮีเตอร์ ฮีตเตอร์กับยังเวลานอนกอดไหมกอดกระเป๋าน้ำร้อน
เบิดมือเขาเนี่ย
กับกระติกน้ำร้อนแบบเป็นอันกระเป๋าเอิ้นว่ากระเป๋าน้ำร้อน กอดน้ำร้อนเทใส่ไหมน้ำร้อนเทใส่ถุงแบบอย่างพลาสติก
บ้านเขาบ่ได้ขายดอกแอร์
อืม
ขายแต่ฮีตเตอร์
นอนกอดเอาเราปะเนี่ยประคบเอา
อันนี้ทำความทำน้ำอุ่นทำ เห็นมันอุ่น
หอมเป็นข้าวเจ้าไหม
ออกย่างออกไปข้างนอกคราวนี้ว้ายไอออกมายินๆไปหากินฮอทดอกมาหากินไส้กรอกเลย
กำลังทำมันนั้นอยู่ ไม่
โอ้
ข้าวเจ้าไหม
อยู่ในบ้านอุ่น23ถึง25องศา
กินเล่น
รถคือกัน รถเขาครับไม่ได้ฮีตเตอร์
แต่ว่าอยู่ข้างนอกติดลบ23องศา ครับรักษาสุขภาพด้วย
มันต้องผัดข้าวเนาะ
รักษาสุขภาพนะครับ
หอมหอม
ของไม่บ่จ้า
แมน
ต่างแดน
กินแบบเล่นๆหยิบกิน อร่อย หอมมาก
ขอบคุณกับข้าววันนี้ด้วยนะครับ อาหารทะเลยกมาทั้งทะเลเลยนะครับโอ้โห ทั้งหอยแครงทั้ง กุ้ง ตัวเบลอ
ขอบคุณค่ะ
กุ้งกำลังสุก
หอยนางรมก็มีพี่น้อง แล้วก็
ลำเพลิน
เอ้าทำไมอ่ะ
ครับข้าวสวยทะเลนะครับ
ข้าวเหนียวก็มี
แล้วก็ผักทะเลนะครับผักทะเลก็มีนะครับ
เนาะทุกอย่างมาแต่ทะเล
ผัดหมี่ทะเลก็มีนะครับ
จริง คือเป็นขาวขาว ขาวไม่ใช่ขาว
มีเตาผิงฮีตเตอร์ค่ะ แมวล่ามืออื่นเด้อครับผม แมวล่าเริ่มพรุ่งนี้นะครับ พี่น้องนะครับจะลืมนะครับตั้ง123คนนี้นะครับจะลืมซื้อบัตรเด้อพี่
กินข้าวเสร็จก็เดินทางกลับห้องค่ะพี่น้องกลับห้องหอพักนิพาพรนะคะ เบิ้งรถในการใส่อยู่ห้องหนามันพี่น้องคุณนะเราไปริ้ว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 มาถามหมูเลยขอบคุณบอสกับซ้อนุชนะคะ บอสโจกับซ้อนุชค่ะ วันนี้ อิ่มแห้ง บุฟเฟ่อาหารทะเลว่าสัน กินเสร็จแล้วเรากลับมานอนพักผ่อนพรุ่งนี้เจอกันนะคะพรุ่งนี้เจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ที่บ้านบอสนะคะ กับรายการแมวล่าแมวล่ามาแล้ว แมวล่าพาเพลินนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้คืนนี้ราตรีฝันดีสวัสดิ์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ